สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำไข่เค็มใบเตยนะคะ ก่อนอื่นต้องนำไข่เป็ดนะคะจำนวนสามสิบใบนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ แต่พอดีเราอะลองลองคิดค้นสูตรในการที่เอามาแช่ดอกอัญชันแล้วก็ขัดผิวของไข่เขานะคะ ตอนนี้กำลังแช่อยู่นะคะ ก็เลย ยังไม่ได้นุ่ยมาก วัสดุอันต่อมาก็คือเกลือนะคะ เราใช้เกลือประมาณโลครึ่งนะคะ ใบเตยโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหั่นแล้วมาปั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่คือเกลือทั้งหมดหนึ่งกิโลที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ นี่ใบเตยที่เรากำลังหั่นนะคะ นี่ก็ใช้หนึ่งกิโลเหมือนกัน หั่นทีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เอาเข้าเครื่องปั่นนะคะ เขาจะได้แบบละเอียดละเอียดอะค่ะค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ อันนี้ไข่เค็มสามสิบใบ ใบเตยหนึ่งกิโล ปั่นแล้วผสมน้ำอุ่นด้วยนะคะ เกลือเม็ดหนึ่งกิโล เราตำแล้วเหมือนกัน นี่อุปกรณ์ที่จะใช้ ทำไข่เค็มนะคะ บรรจุภัณฑ์ เราก็จะเอาเกลือคลุกกับใบเตยเลยนะคะ ยังไงดี อย่างนี้ ใส่ลงไปเลยก็ขยำขยำโอ้ย เมื่อสักครู่อะค่ะ ไม่ใช่เมื่อสักครู่ <laughs> เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ ไลฟ์สดแล้วสัญญาณเน็ตเราไม่ดีนะคะ ทำให้เราต้องอัดวิดีโอ วันนี้ก็เลยจะพาทำไข่เค็มนะคะ ใบเตย สูตรอะค่ะ มันมีอยู่สองสูตร สูตรแช่น้ำกับสูตรหมักปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะโดยส่วนผสมอ่ะ เขาก็จะมีสูตรแรกเขาจะเอาน้ำเอาเกลือไปต้ม แล้วก็เอาไข่แช่นะคะ แล้วทีนี้ของเราและสูตรที่สองเขาจะเป็นใบเตย ปั่นหนึ่งกิโลอ่ะห้ากิโล เกลือห้ากิโล แล้วก็ไข่รู้สึกว่าจะเป็นร้อยยี่สิบใบมั้งคะ แต่ของเราก็เลยปรับสูตรให้ให้มันเล็กลงมา เพราะว่าเราใช้แค่เราใช้แค่สามสิบใบ แล้วก็ เค้ากันนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้ดินสอพอง ของตามสูตรอะเขาใช้ดินสอพองประมาณห้ากิโล เรือนอนก้นอยู่นะคะ ก็อย่างที่เล่านะคะว่า ช่วงนี้เราก็จะไลฟ์เก็บชั่วโมง บันทึกวิดีโอเก็บชั่วโมงด้วย เพราะว่า ยังขาดอีกเยอะ และอีกอย่างคือเราเฉลี่ยแล้ว หมื่นนาทีเราคิดเป็น หนึ่งพัน ชั่วโมง เราคิดว่าเราทำได้แค่วันละสามชั่วโมง สามชั่วโมงเราก็แบ่งเป็น ช่วง กลางวัน กลางคืน อย่างอ่านหนังสือกลางคืนเงี้ย ก็สักชั่วโมงนึง สี่สิบนาที ระหว่างนี้เราก็ ระหว่างกลางวันเราก็ไปหา กิจกรรมอย่างอื่นทำ เช่น การหาเรื่องของการถนอมอาหารอย่างเช่นวันนี้นะคะ หรือการทำอิฐปูนที่ออกแบบ ด้วยลายใบไม้ต่างๆนะคะ นั่นก็ยังทำอยู่ แต่เพื่อไม่ให้เพื่อนๆนะคะ เบื่อ ก็เลย สลับสลับกันทำนะคะ เสร็จแล้วมันจะอยู่ไหมเนาะเนี่ย สูตรเนี้ย ว้าย อีกอย่างที่ออกมาทำข้างนอกไม่ใช่อะไรนะคะ โอ้ มันรกข้างในบ้านมันรก เป็นคนขยัน นี่เมื่อใส่บรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอีกสิบห้าวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง เค็มน้อยขนาดไหน แล้วก็เราจะทดสอบเป็นทั้งต้มไข่เค็มและก็ดาว ไข่ดาวเค็ม โอเค วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ ไข่สามสิบใบ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นงานช้างแล้วค่ะ เก็บกวาดล้าง <laughs> อุปกรณ์ โอเค อีกสิบห้าวันมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง บ๊ายบาย